สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax ผ่านทาง YouTube ครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Kena Bridge of Spirits กันอีกครั้งแล้วนะครับ โอ้โห นี่ก็ part ที่สองนะ ต้องบอกเลยว่าเรา มันจบไปอะ part ที่หนึ่งนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่ามัน ผมเล่นทีละประมาณครึ่งชั่วโมงดีไหม ผมคิดว่า part หนึ่งเนี่ยตอนนี้มันสามารถเล่นกับเล่นกับพวกนี้ได้นะ เนี่ยเต้นเต้น เต้นเต้นเนี่ยขึ้นมาเต้น <laughs> โอเค ผมรู้แล้ววิธีกดเล่นกับกับพวกวิญญาณเนี่ยกดตัว C นะครับในการเล่น ก็ตัวเกมนี้เป็นภาษาไทยด้วยนะ ชอบมากเลย เป็นแบบว่าซับไทยนะครับ แต่ว่าเสียงก็จะเป็นเสียงแบบปกติ ผมไม่รู้ว่ามันมีปุ่มกดวิ่งหรือเปล่านะ ผมเลยใช้การกระโดดเอา <laughs> โดดลงเขาเลย นี่นี่เอ๊ะมันกดวิ่งกดอะไรวะ เหมือนว่าจะไม่มีเป็นการวิ่งอยู่แล้ว หมู่บ้าน เดี๋ยวนะ ขอยืนขึ้นก่อน นี่คือพวกเราน้องๆของเรานะครับ น้องๆของเราอุ้ยนี่อะไรอะ ตรวจสอบสิ ลำธารที่ไหลผ่านใต้ช่องเขา เต็มไปด้วยพลังสถานบูชาแห่งขุนเขา อ๋อมันคืออะไร โอ้ อลังการอยู่นะหมู่บ้านนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนเป็นหมู่บ้านคำสาปเลยอะ ดูดิ ตรวจสอบได้เนี่ย เห็นนะ ข้าจะรอเจ้าที่สถานบูชาแห่งน้ำในป่าที่ถูกลืมเลือน ไฮยะ รอข้าที่สถานบูชาอย่างนั้นเหรอ โอเค ได้เลย โอ้ อะไรกันเนี่ย เป็นแค่แบบพวกดวงวิญญาณพลังนะฮะอ้าวได้ดิแบบเนี้ย โอ้โหเข้าคอครับผมเข้าคอ เอ๊ะผมรู้สึกกระตุกนิดหน่อยแบบ เอฟ พี เอส ตกนะครับ นี่ต้องเล็งเล็งเล็งแล้วก็ ส่งวิญญาณ นี่สวดส่งวิญญาณ นี่กล่องหรือเปล่า <laughs> มันน่าจะเป็นกล่องนี่ ไม่ใช่เหรอ เปียง อุ้ยอุ้ย ระเบิด ระเบิดหมดแล้วนี่อ๋อเหลือหนึ่ง สวดส่งวิญญาณครับ เชลเชล กำลังเซฟ อ๋อนี่คืออันใหญ่เลย นี่โอ้โห ว้าว สุดยอด ตรงนี้ก็ดูอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะพบเจอเกวียนหมวก หืม เจอเกวียนหมวกเหรอเกวียนเหรอ ใช้ขี่เหรอ <laughs> หรือว่ายังไง ไปดูสิ เออ โอเค โอ้โห นี่ไง เราสามารถกดอัพได้นะ ตอนนี้ผมค่าพลังยังไม่พอ ยังไม่ยังไม่พออัพ เปิดหีบ เฮ้ย ได้หมวกมาจริงด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ กระถางมีหมวกของรถอันใหม่ ร้านค้าเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย สวมใส่หมวก ใส่อะไรเดีย รถสีทอง ไม้เท้า อ่ะ ซื้ออะไรดี เออ แค่นี้แหละ เนี่ย อันนี้คือที่เรามีนะครับ นี่คือสิ่งที่เรามี เมื่อกี้เห็นรูปปั้นอะไรสักอย่างหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง เปิด เปิด โอเคครับ ได้เพชรได้อะไรมาเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ก่อน ขอใส่ของก่อน ได้ของใหม่มาครับ อ่ะ หมดแล้วเหรอ เฮ้ หนูหนู
Is Taro this way?
Maybe Zaju can help.
ที่นี่ถูกกั้นเอา ไว้บางที
He's usually at the Masked Shrine.
ซาจูโร่คงช่วยได้ เขามักจะอยู่ที่สถาน บูชาแห่งหน้ากาก
Yombo didn't see the sacred tree.
เจ้าจูโร่เองไม่ได้เห็นต้นไม้ ตรวจสอบสถานบูชาแห่งหน้ากากอย่างนั้นเหรอ มันอยู่ที่ไหนอะ ข้างบนนี้สินะ โอเค ไป ไปดูกัน สถานบูชาแห่งหน้ากากนะครับ ตรงนี้นั่นเอง อุ๊ย อะไรอ่ะ มีพวกวิญญาณอยู่เต็มไปหมดเลย ตรงนี้สินะ สถานบูชาแห่งหน้ากาก ซาจูโร่เหรอ ใช่ไหมล่ะ <laughs> โอ้สุดยอด เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างสวยงามนะ อืม สวยงาม ลมเย็นๆพวกล็อต
The rot seem quite fond of you.
ดูชื่นชอบเจ้ามากเลยนะ
They're usually timid.
ปกติแล้วพวกเขาขี้กลัว <laughs>
Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures.
ข้า รู้ว่าเจ้าไม่ได้มาที่หมู่บ้านของเรา เพื่อ ตามหาสิ่งมีชีวิตในป่า
Hello, Spirit.
สวัสดี ข้าหาทางไปยัง
I seek passage to the sacred mountain shrine.
สถานบูชา แห่งขุนเขาศักดิ์สิทธิ์
Our village is bound to the shrine's energy,
หมู่บ้านของเราเชื่อม โยงกับพลังของสถานบูชา
but that power faded long ago.
แต่พลัง นั้น มันจางหายไปนานแล้ว
Trapped spirits linger here,
วิญญาณ หลงทางเตะๆอยู่ที่นี่ หัว พันกับโศกนาฏกรรมในอดีตของพวกเรา
tangled in the tragedies of our past. You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine.
เจ้าต้องช่วย วิญญาณเหล่านี้ หากเจ้าอยากไป ให้ถึงสถานบูชาแห่งขุนเขา
On my way, I met two children.
ระหว่างทางข้าเจอเด็กสอง คน
They asked me to help free a boy named Taro.
พวกเขา ขอให้ข้าช่วยเด็กที่ชื่อทาโร่
I'm not surprised that Benny and Saya chose you.
ไม่ แปลกใจเลยที่เบนิและชายาจะเจอกับเจ้า
They are clever children
พวกเขาเป็นเด็กฉลาด และจะทำทุกสิ่งเพื่อ
and would do anything for their brother.
พี่ชายของพวกเขา อ๋อ พี่ชายเหรอ
We have always crafted wooden masks
เราสร้าง หน้ากากไม้เพื่อเคารพคน ตาย
to honor those who have passed on.
อืม
Placed here, the masks slowly turn to dust,
ถูกวางไว้ที่ นี่แล้ว ค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่น
aiding the spirit's journey into the next life.
เพื่อช่วยเหลือ ในการเดินทางของวิญญาณในชีวิตหน้า
My father was a spirit guide.
พ่อของ ข้าเป็นผู้นำวิญญาณ
Our traditions are different,
ประเพณีของเราแตกต่างกัน
but he helped many spirits pass from this life to the next.
แต่เขาช่วย เหลือวิญญาณมากมายให้ก้าวต่อไปยังชีวิตหน้านะ
So you know what happens to spirits unable to move on.
งั้นเจ้าก็รู้สินะว่าเกิดอะไรขึ้น กับวิญญาณที่ไม่หลุดพ้นน่ะ
Take Taro's mask.
รับหน้ากากของทาโร่ไป
It is bound to his spirit
มันผูกมัดกับวิญญาณของ เขา
and will help you fulfill your promise to the children.
และจะช่วยให้เจ้า เติมเต็มคำสัญญาที่ให้กับเด็กๆได้ ฮะ เอามา เลย
Look after Benny.
เข้าใจละ นี่ได้หน้ากากของทาโร่มานะครับ แจ่มเลย โห กดตัวทีเพื่อสวมหน้ากาก จึ๊บ อ่ะ ฮะ เห็นรอยเท้านะครับ เห็นรอยเท้าไปทางนู้น อันนี้คือไฟอะไรไม่รู้ โอเค เวลาเราใส่หน้ากากเราสามารถมองอะไรได้บางอย่างนะ ขอดูก่อน เป็นตีนแมวนะ เป็นตีนแมวแบบ คือเหมือนว่าจะวิ่งมาทางนี้ อ้าว ชาวแก๊ง ทำอะไรของพวกเจ้า อ๋อ ช่วยเหลือวิญญาณนะครับ <laughs> ที่อยู่ใต้หิน อ๋อโอเค อุ้ย อ๋อ แบบหืม แบบไหนกัน ห้ามลงไปข้างล่างเหรอ แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย ต้องใช้หินไหม อืม เดี๋ยวนะ ต้องสวมหน้ากากก่อนถึงจะรู้ เฮ้ย ชุบ เออ หน้ากากไม่ได้บอกอะไรข้าเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ มันคืออะไรกันเนี่ย หน้ากากไม่ได้บอกอะไรเลยนะ อ๋อ บอกว่า บอกว่าสิ่งมีชีวิตมันไปทางไหนเนี่ยเมื่อกี้ เออไม่ใช่ดิ ล็อต บอกว่าล็อตอยู่ทางไหน เราก็ เราก็ไปเอาล็อตมาได้หนึ่งตัวเมื่อกี้นะครับ อืม โอเค ประมาณนั้น อุ้ย อันนี้จะไปยังไงเนี่ย นั่นน่ะสิ สะพานมันขาดอยู่นะ สวมหน้ากากแล้วก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีนะครับ ก็ โอ้ ว้าว ตรงนั้นมี เหมือนว่าจะมีสะพานนี้ขึ้นไปนะ ตรงนั้นน่ะ เออ มีสะพานให้ขึ้นไปด้านขวานะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราจะไปด้านขวาแล้วกัน ตรงนี้เหมือนเรามาดูเฉยๆ <laughs> เอาเท่า ไม่พูดคุยดีกว่า คุยกันเยอะแล้ว อ๋อ นี่ไง มัน มันถูกปิดเอาไว้นี่ เราจะไปต่อยังไงล่ะ ลองไปด้านซ้ายดูแล้วกันขวาร้ายซ้ายดี ใส่หน้ากากก่อน มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ หน้ากากนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะ เฮ้ยผมไปไม่ได้ ใช้หน้ากากของทาโร่เพื่อเปิดม่านวิญญาณ อ๋อ ต้องกลับไปที่ม่านวิญญาณเหรอเนี่ยอ๋อ โอ้ยเราต้องดูรายละเอียด quest ด้วยนะนี่คือแบบว่า เล่นแบบไม่ดูอะไรเลย อ่าต้องกลับเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเพื่อเปิดม่านวิญญาณก่อนอันดับแรกไม่งั้นเราจะไปไหนไม่ได้ โอเค งั้นเราก็ไปเปิดม่านวิญญาณก่อนละกัน ชึบ อ่ามีรอยเท้าเดินมาทางนี้นะฮะ นี่เหรอ โอเคเยี่ยมไปเลย ใช้หน้ากากปึ๊บเปิดม่านวิญญาณ เรียบร้อยอะไรนะ
Follow it. Maybe it will lead us to Taro.
ตามมันไปบางทีมันอาจจะพาเราไปหาทาโร่ มันไปไหนแล้วอ่ะ ทันไหมเนี่ย เฮ้ย เจ้าหนูมันไปไหนแล้ว นี่หรือเปล่า เอาเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบครับผมแบบนี้นะฮะ เข้าคอครับเข้าคอ นี่ มันคืออะไรสีม่วงๆตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเหนื่อยเหรอ โอ้ ไม่ไม่รู้มันคืออะไรนะ รู้สึกว่าอ๋อเราต้องห้ามเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้น เลือดมันจะลด กด อาร์ เพื่อส่งรถไปยังต้นไม้พวกนั้นโอเค อ่ะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย โจมตีครับโจมตี เล็ง นี่เนี่ย เล็ง เปี้ยงเปี้ยงเข้าคอ ระเบิดพลัง โอ้แรงมากเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโคตรผิว อุ้ยแรงไปนี่ยังไม่ได้อัพโจมตีเลยนะเนี่ย
There!
พัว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 เก็บสอง เก็บสองในทันที <laughs> โอ้สว่างสะอาดเลยอย่างนี้ ว้าว ต้นไม้เติบโต ทุกคนแฮปปี้ อุ๊ยมีกระแทกมีอะไรด้วย นี่คืออะไรอ่ะ เคลื่อนย้ายกลุ่มล็อต อ๋อ
Look, Kena, I know what that is. It's a forest tear.
โอ้ย ผมสามารถคุมมันไปซ้ายขวา
Whoa,
บน
what happened to
ไปนู่นได้
He's so cute. Look at him go.
มานี่มานี่มานี่ไหลมานี่ไหลมานี่ไหลมานี่มานี่
Does he know any tricks, Kena?
อันนี้คือ รอยกระแทกนะแล้วนี่คือหมุน อ๋อ นี่คือเติม หมุนหมุนหมุน <laughs> มานี่มาเติมมาเติมเลือดกัน เออ โห สุดยอดเลย มันใช้แบบนี้ได้เหรอแล้วแล้วเราสามารถใช้ทำอะไรได้อะ แบบ เออมันมันใช้ทำอะไรได้เดี๋ยวนะ โอเคมานี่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  เหมือนว่าจะใช้พังไอไอพวกข้างหน้านะ ผมไม่ผมไม่รู้นะผมว่ามันน่าจะใช่อ่ะ มันน่าจะใช่ดิวะ โอเคควบคุมแล้วก็ไหลมานี่ เออจริงด้วย กระแทก เอ้ยสวยงาม ปล่อยเลยแล้วกันมามานี่ สุดยอด
Over here, Kena. There's something in the ground. I bet a forest tear can help here.
นั่นคืออะไรอ่ะ ให้อาบน้ำเหรอ ได้อะไรมา อ๋อแบกเหรอเนี่ย เดี๋ยว ปล่อย ให้หยิบขึ้น อ๋อย้ายวัตถุโอเค ต้องย้ายมาตรงนี้หรือเปล่า มานี่ อ่าแบกเจ้านั่นมาที่นี่ ปลูก ต้นไม้โอเค
Hey, the little rock guys did it! They made another one!
เราใช้ไอ้ตัวนี้ทำลายนะครับ มานี่เลยมานี่เลยมานี่มานี่คลื่นกระแทก ดังตูม กระแทกนี้ด้วย ตูม อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ตูมสุดท้ายแล้วหมด น่าจะหมดแค่นี้แล้วอันนี้อันนี้ทำอันนี้ทำได้ไหมเนี่ย ผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ อ้า ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อต้องปีนขึ้น ชึบ อ่าแจ๋วเลย นี่ เป็นเหมือนก้อนอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวขอเช็คดูก่อน teleport เหรอหุ้ย ไอ้ยา เราสามารถ teleport กลับไปที่หมู่บ้านได้ด้วยโหสบายเลยแบบนี้โอเคมีการ teleport แล้วนะ เยี่ยมครับเยี่ยม แจ่มเลยอ่ะ เอาโผล่มาอีกแล้วตีตีก่อนได้เปรียบครับ มานี่มานี่ควงนี่ นี่ มาสิใช้ล็อตในการสู้ครับ ใช้ล็อตในการสู้ เฮ้ยเจะ ทุ่มเข้าไป ฉันเองฉันเอง พวกนายไม่ต้องแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่เรา เปี้ยง โหดโหด อุ้ยอู้โดนโดนโดน นี่นี่นี่ ฮ่าโคตรโหดเลย พัวพัวพัว ท่านี้ตีแรงมากนะท่านี้ ว้าเอื้อเอื้อ ไปยังไงเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ no คีย์บอร์ดหลุดครับพอดี ก็สั่งให้มันหมุนควงตรงนี้ปาบ ทุ่มเข้าไป แล้วก็ ทุ่มเข้าไป แล้วก็ ทุ่มเข้าไป เดี๋ยวจัดการเองที่เหลือ เหวี่ยงแบบเต็มข้อ เหวี่ยงแบบเต็มข้อ สุดยอด อุ้ยยังมีเหลืออีกอืม ร้อยยี่สิบโอ้ได้แปดสิบห้าเลยเหรอ อะ ร้อยยี่สิบห้าแปดสิบห้าเมื่อกี้คือยังไง <laughs> โอ้ธรรมชาติกลับคืน กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เราจะเอาไปทำอะไรเปิดป่าแล้วเปิดป่าหรือเปล่า มานี่มานี่ สวย ที่นี่คือเอ้าได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ มาเลยสหายสมาชิกใหม่
Hey, come on, me. Come on.
โอ้ได้ล็อตสิบ สิบเอ็ดตัวอ๋อต้องใช้หน้ากากหรือเปล่าเราถึงจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าใช้หน้ากากจะสามารถนำทางได้นะครับว่าเออมันอยู่ตรงไหนกันอะไรเงี้ย ให้พวก พูดคุยซะหน่อย สิ
You see what she did to that monster?
เจ้าเห็นสิ่งที่เธอทำกับสัตว์ประหลาดนั่นไหมข้าบอกแล้วว่าเธอ ช่วยพวกเราได้
Great work, Kena. Let's keep
เยี่ยมมากเคน่าไปกันเถอะ ใช้ตัวนี้ก่อน ควบคุมควบคุม ก็ไปทางนี้แล้วมั้งเนี่ย อุ้ย น้ำตกอุ้ยไม่ใช่ฝนตก อุ้ย ฝนตกหนักเลยเฮ้ยพวก ใส่หน้ากากก่อน นี่แหละคือแสงนำทางที่จะพาไปหาทาโร่นะครับ นั่นไง มันให้เราเห็นภาพเลย ทางไหนแล้วอ่ะ โอ้โห บรรยากาศ เฮ้ย โอ้โหนี่นี่หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า ว้าวเหมือนเรากำลังเดินเข้าหาบอสใหญ่นะเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกได้ ผมสัมผัสได้ ใช่ไหม นี่ไงต้องใช้หน้ากากแล้ว ฮึบ โคตรเท่เลยอ่ะ เคน่า อ่า ทาโร่ ทาโร่เป็นวิญญาณนะครับ อือหือนี่คือเรื่องราวการผจญภัยทุกอย่าง เฮ้ย เฮ้ย ได้เห็นทุกสิ่งนะเมื่อกี้แบบเห็นแบบแวบๆเข้ามาในหัว โอ้
Taro!
ไอเสียง ทาโร่ ทาโร่ไม่อยู่แล้ว เอาไม่นะ
What happened?
จะเด็กน้อย
What did you see when you put on Taro's mask?
เกิด อะไรขึ้นเจ้าเห็น อะไรตอนสวมหน้ากากของ ทาโร่เหรอ
Taro is here, but he's forgotten who he is.
ทาโร่อยู่ที่นี่แต่เขาลืมว่าเขาเป็น ใคร
We need to find three relics to help him remember.
เราต้อง หาเครื่องรางทั้งสามเพื่อ ช่วยให้เขาจำได้
The forest is huge. How do we know where to look?
ป่ามันใหญ่ เราจะหาได้จาก ที่ไหน
Maybe Mister Rusu can help us. His house is up that.
บางทีคุณลูซูช่วยพวกเราได้บ้านของเขาอยู่บนนั้น คุณลูซู เดี๋ยวนะ ให้ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ เอ่อเดี๋ยวข้างบนนั้น คุณลูซู บ้านคุณลูซูอยู่ข้างบนนั้นนะครับ เอาจริงดิ แล้วแบบเราจะเริ่มจากทางไหนดีอะ เริ่มจากการปีนตรงนี้ได้ไหม อ๋อใช่จริงด้วย ถ้าใส่หน้ากากก็จะรู้นะว่าไปทางไหนนะโอเคข้างบนนั้นไป ตรงนี้ธรรมชาติดีนะตรงนี้ ไม่มีการโดนกัดกิน ภูเขาลูซูอ่านี่ไง checkpoint อันนี้สามารถ warp ได้นะครับ นี่ เจ๋วเลย <laughs> โอเค ว่าไงเจ้าพวกเด็กน้อยทำอะไรกันอยู่นั่น อุ๊ยเอ้าสะพานขาด โอ้น้ำใสมากเลยโอ้ น้ำสะอาดครับนะดูสิ อยู่ข้างบนนั่นเหรอ ผมจะไปจากทาง <laughs> ผมจะเริ่มไปทางไหนดีเฮ้ยไอ้พวกน้องๆคุยด้วยได้ไหม
Lusu's house is so far away.
บ้านของคุณ ลูซูอยู่ไกลมากใช่ แล้วไงต่อ
You can see his lookout at the top of the cliff.
เจ้ามองเห็นหอคอย บนโอ้นู่นเหรอข้างบนนู่นเหรอ โอ้ ข้างบนนู่นเลยนะ แต่ว่าเนอะไม่ใช่อ่ะ มันบอกให้ไปตรงนี้ด้านขวานี้ มันจะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่นี่คือที่ไหน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มีตัวอะไรปีนขึ้นไปข้างบนด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ลิงโกก เหมือนว่าจะเป็นปีศาจลิงโกกนะครับ อุ๊ย นี่มันวิญญาณร้ายนี่หว่า นี่คือวิญญาณชั่วร้ายว่ะ มาเข้ามา นี่ผมยังไม่ได้อัพพลังโจมตีนะแต่ผมโหดขนาดนี้ ถ้าอัพพลังโจมตีนี่คงจะตีพวกมันทีเดียวตายนะครับ ไม่เอี่ยง ระเบิดพลังครับระเบิดพลัง เปี้ยงโอ้เก็บสอง เอ้ย หลบเข้าหลังเปี้ยง สวยสับเข้าคอ เราเริ่มปลดได้แล้ว ไอตัวใหญ่นี้ต้องโดน เปี้ยงเปี้ยง เปี้ยง เฮ้ย เล่นแรงนะเล่นแรงนะโอ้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  จะหนีไปไหน รอบนี้มากันเยอะแปลกๆนะ ปกติจะไม่ค่อยเจอเยอะขนาดนี้นะ โอเค ถือว่าเราเคลียร์ใช่ไหมเนี่ย เยี่ยม แจ่มเลยครับ พุชุบ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้โหธรรมชาติคืนกลับมา อ๋อนี่คือทางขึ้นนี่เอง นะครับมันคือทางขึ้น เออแล้ว แล้วตรงนี้คืออะไรอะ ตรงที่มันเป็นแท่นตรงเนี้ย นั่นน่ะสิมันคืออะไรหรอ ไม่ทุกคนไม่รู้ใช่ไหม ในเมื่อทุกคนไม่รู้ก็แสดงว่ามันเป็นแบบที่ ที่วางอาถรรพ์เมื่อกี้แน่เลยนะ
One of Taro's memories.
หนึ่งในความทรงจำของทา โร่ดูซิ
I should see where it leads me.
ว่ามันจะพาข้าไปไหน อ้าวโอเค มันจะพาข้าไปไหนเหรอ เป็นวิญญาณสีแบบสีทองนะครับ อะไรอ่ะ จะทันแล้วโดดจับกระโดดจับอึ๊บฮึบฮึบไม่ทัน พามาที่นี่ พามาทำไมอ่ะ อ๋อนี่คืออะไรต้องใส่หน้ากากหรือเปล่า ป๊าบเขาให้ ใส่หน้ากากมองผ่านแผ่นป้าย ดูสิ หยดน้ำตาของป่า สัญญาณของการเจริญเติบโต ความตายนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่เสมอ ให้เราดูแค่นี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรไม่เข้าใจ อ๋อน้ำตาแห่งธรรมชาติ เราต้องใช้นี่นะ รวบรวมวิญญาณมาแล้วก็เอาไปถล่มอะไรสักอย่างผมว่านะถล่มอันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม นี่พัง พังมันให้หมด แจ๋ว คือใช้ในการเปิดทางอะ และอันเนี้ยอันเนี้ยต้องพังหรือเปล่าเฮ้ยโหเจ็บ เฮ้ยโอ้มันหนองใน แป๊บหนึ่งนะ มันคือหนองในเทียมครับเดี๋ยวผมขอทำการ เอาพวกนี้ไปถล่มมันดีกว่า มานี่มานี่มานี่ไหลไป เหมือนตอนนี้เรากำลังแบบควบคุม <laughs> เฮ้ย ฮึดนี่โอเค อ๋อต้องใช้ต้องใช้ตัวนี้ทำนะครับ อุ้ยดูดเพชรดูดเพชร ผมได้พลังเพชรมาเพียบเลยนะแต่ผมยังไม่ได้ใช้เลยตอนนี้ <laughs> ผมได้มาเยอะมาก แต่เราไม่อัพครับได้มาเยอะแต่ไม่อัพ ไหนมาดูกันก่อนว่าผมมีเท่าไหร่นะครับ เอ่อผมต้องดูยังไงอะ เวลาผมจะอัพสถานะเนี่ย นี่เหรอ ผมสามารถอัพท่านี้ได้นะ แต่ท่านี้มันถูกล็อกไว้อยู่ แล้วก็อันเนี้ย อือหือ สุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวค่อยปลดล็อกแล้วกัน โอเคครับ สำหรับ part นี้ต้องลากันไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สุเกตุกู บ๊ายบาย โอ้มันมากเลยว่ะ นะ เดี๋ยวมาต่อกันครับ พักก่อน